10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
ของใช้ของหนูต้องดูให้ดี เก็บไว้เป็นที่อย่าให้ปะปน แก้วน้ำแปรงฟัน อย่าให้สับสน วางไว้ชั้นบน เก็บไว้ให้ดี สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้กันหน่วยของเล่นของใช้ ก่อนอื่นเลย เรามารู้จักของเล่นกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ของเล่นคือสิ่งของต่างๆ ที่เรานำมาเล่นได้ทำให้เราเกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน และมีความสุข ของเล่นทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันเพื่อให้ความเหมาะสมกับอายุผู้เล่นได้แก่ ผ้า ไม้ แก้ว ยาง หรือพลาสติกที่มีรูปร่างที่แตกต่างกันไป มาเรียนรู้เรื่องของเล่นกันค่ะ ตุ๊กตา ภาษาอังกฤษ doll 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 ลูกบอล ภาษาอังกฤษ ball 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 รถของเล่น ภาษาอังกฤษ toy car toy car toy car บล็อกไม้ ภาษาอังกฤษ block toy block toy block toy จิ๊กซอว์ภาษาอังกฤษ jigsaw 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 ของเล่นให้ประโยชน์อะไรบ้าง 1. เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน 2. ทำให้เกิดการเรียนรู้ จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ 3. ได้พัฒนาการด้านร่างกายในส่วนของกล้ามเนื้อต่างๆ โทษของของเล่น 1. ของเล่นชิ้นเล็กๆ อันตรายเล่นอย่างระมัดระวัง 2. ของเล่นที่มีความแหลมคม อาจจะทำให้เกิดบาดแผล ต่อไปเรามาทำความรู้จักของใช้กันก่อนนะคะ ของใช้คือสิ่งของต่างๆ ที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันทำให้เราได้รับความสะดวกสบาย ของใช้แบ่งออกเป็นของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวม มีอะไรบ้างไปดูกันเลย กรรไกร scissors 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 กระเป๋า bag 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 รองเท้า shoes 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 แป้งเด็ก baby powder baby powder baby powder หมวก cap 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 ของใช้ให้ประโยชน์อะไรบ้าง ให้ความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น เครื่องซักผ้า ตู้เสื้อผ้า โทรศัพท์มือถือ ต่อไปเป็นโทษของของใช้ ถ้าเป็นของมีคมจะเกิดอันตรายต่อเด็กๆได้ค่ะ ซึ่งได้แก่ มีด กรรไกร และช้อนส้อม เด็กๆไม่สามารถใช้ของมีคมที่คุณครูพูดมา โดยลำพัง หากเด็กๆจำเป็นต้องใช้ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง หรือให้ผู้ปกครองเป็นคนทำให้นะคะ จบแล้วค่ะเด็กๆ คุณครูขอมอบหมายงานให้เด็กๆลองไปแยกของเล่นของใช้ แล้วมาตอบคำถามคุณครูในวันที่มาส่งแบบฝึกหัดนะคะ บ๊ายบายค่ะ